แล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะทำนะถ้ามันทำเนี่ยผมจะเลือกใช้มันเป็นเป็นหลักเลยก็คือสวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง Petchtinum เอาอุปกรณ์ที่เราใช้ออกทริปนะฮะมารีวิวซึ่งวันนี้ก็จะเป็นตัวบลูทูธนะครับผมซึ่ง ที่แบรนด์ติด top ตลาดตอนนี้ ของไทยเราก็จะมี Cardo กับ Sena ใช่ไหมซึ่งมันเป็นปัญหาของผมมากๆเลยตอนที่เลือกอ่ะคือไม่รู้ว่าจะเอาแบบ เอา Cardo หรือ Sena ดีใช่ไหมเพราะว่าเราก็ไม่ได้มีกลุ่มที่เราขับด้วยแล้วมันใช้ Sena หรือใช้ Cardo เพราะว่ากลุ่มผมนี่มันก็ เขาเรียกกลุ่มยาจกเนาะใช้อะไรก็ใช้มีอะไรก็ใช้ไม่มีก็หูฟัง in-ear ธรรมดาข้อสังเกตหนึ่งเลยที่ผมเห็นก็คือไม่มีคนไทยเนี่ยทำเปรียบเทียบนะระหว่างตัว Sena กับ Cardo แบบจริงๆจังๆเลยนะส่วนใหญ่เป็นตัวแทนขายผมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแล้วบอกก่อนนะฮะคลิปนี้ผมไม่มีสปอนเซอร์นะผมคือผมซื้อมาแล้วก็เอามารีวิวทุกคนฟังก็จะมาบอกว่าสรุปแล้วเนี่ยผมจะเลือกใช้ตัวไหนเราจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆของแต่ละตัวก่อนนะผมตัวที่เราเลือกมารีวิวนะผมก็จะมีสองแบรนด์แล้วก็ เป็นสองรุ่นท็อปเรือธงนะผมเห็นกันไหมเห็นไหม ก็คือตัว Sena ห้าสิบ เอส กับ Cardo packtalkedge นะผมก็คือสองตัวนี้เลยนั่นแหละตัวที่ผมเลือกมารีวิวก็คือเป็นตัวท็อปของแต่ละค่ายเลยจริงๆท็อปของ Sena มันจะมีอีกตัวหนึ่งนะอันนี้ ห้าสิบ เอส อีกนึงไม่รู้ว่าห้าสิบอะไรที่มัน ที่ที่มันมีกล้องอะแต่ผมว่าชุดลำโพงมันชุดเดียวกันแหละแล้วก็ไอ้นี่วันที่ผมรีวิวน่าจะมีอีกตัวหนึ่งเข้ามาแล้ว Packtalk Pro นะที่ฟังก์ชันมันน่าจะดีกว่าตัวนี้สาเหตุที่ซื้อมาสองตัวก็คือเลือกไม่ได้ไม่รู้จะใช้ตัวไหนอ่ะเราไปที่ตัวแรกนะผมโดย Sena เนี่ยถ้าเกิดมากล่องมันจะมาประมาณนี้อันนี้เป็นกล่องชุดเดียวนะผมมันก็มาแบบใหญ่ๆเบิ่มๆอย่างนี้เลยสวยๆนะผมว่าสวยทั้งคู่แหละเนี่ยสวยโอเคโดยรูปลักษณ์ของ Sena เนี่ยมันก็จะเป็นทรงแบบเหมือนทรงสปอร์ตเฉียวๆมีเสาสัญญาณด้วยนะนี่เสาสัญญาณอ่าเรามาพูดถึงตัว Cardo กันบ้างดีกว่านี่ Cardo มันจะออกแนวแบบ modern modern หน่อยเพราะว่ามันทำมาแบบเรียบๆหรูๆอันนี้จะเป็นกล่อง กล่องเขาจะเป็น pattern เดียวกันหมดเลย อ่ะแล้วตอนใส่เนี่ยผมรู้สึกว่าตอนตอนประกอบให้เข้ากับหมวกกันน็อกเนี่ยผมรู้สึกว่า Sena เนี่ยจะทำดีกว่านะเพราะว่ามันแนบสนิทไปกับตัวหมวกเลย ไม่รู้เห็นกันไหมเนี่ยมันจะมีแบบ gap ช่องว่างเนี่ยเห็นไหม นี่คือผมใส่แบบตัวหนีบนะผมไม่ชอบใส่แบบกาวอ่ะเพราะผมกลัว ตัวหนีบมันดูน่าจะแบบอยู่มากกว่านี่เห็นไหมน่าจะเห็นแหละแบบมันมันไม่แนบไปกับหมวกอ่ะ นะ เออมันเนี่ยมันมีมันมี นี่มันมีแก๊ปว่างอยู่ตรงเนี้ยเอ้ยถ้าเป็น Sena มันจะแบบแนบไปอย่างนี้เลยนะ เออถ้ารูปลักษณ์เนี่ยผมให้ Sena กินขาดเลยสวยชอบติดไปกับหมวกแล้วมันดูแนบสนิทกับหมวกมีอย่างหนึ่งที่ผมชอบของ Sena มากนะครับก็คือเรื่องของตัวฐานที่ยึดกับหมวกมันจะเป็นน็อตใช่ไหมล่ะ อ่ามันจะเป็นให้น็อตแบบเสียบเข้าไปแล้วก็เราก็ขันสกรูน็อตให้มันแน่นใช่ไหมก็คือผมรู้สึกว่าอันนี้พูดตรงๆเลยนะผมแบบเวลาเราไปเที่ยวผมจะไม่ค่อยถือหมวกไปด้วยผมจะเอาหมวกไว้ที่รถล็อกล็อกไว้อย่างดีแหละทำให้รู้สึกว่ามันเอาไปยากเพราะมันต้องเตรียมของมาขันอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่ได้เตรียมมาก็ดึงไปไม่ได้เลยแบบแบบดึงออกจากหมวกไม่ได้แน่ๆเพราะมันแน่นมากถ้าเราขันแน่นนะเรื่องคุณภาพเสียงเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมมาชอบ ห้าสิบ เอส มากกว่าไอ้เรื่องเสียงมันเป็นจริตของแต่ละคนนะผมว่าโดยจริตผมเนี่ยผมชอบชอบของ Sena ชอบตั้งแต่ สามสิบ เค ยี่สิบ เอส ก็ชอบแล้ว เออต้องบอกก่อนนะว่าช่วง ยี่สิบ เอส กับ สามสิบ เค ผมอัปเกรดลำโพงเป็นเป็น เจ บี แอล นะและตัวนี้มันเป็นลำโพงที่ได้มาเป็นลำโพง เอช ดี ธรรมดาทั้งทั้งที่ Cardo มันมาเป็นลำโพงอ่า เจ บี แอล นะแต่รู้สึกว่าชอบเสียงของ Sena มากกว่าส่วนฟังก์ชันที่ผมรู้สึกว่าน่าเสียดายกับ Sena คือทำไม บริษัทเขาถึงไม่รับประกันการกันน้ำ ผมงงมากทำไมแบบของเนี้ยคือคือโดยตัวมันอ่ะก็ดูดูทำมากันน้ำนะแบบมีซีลมีอะไรเงี้ยดูแบบตัวรูชาร์จที่แบบว่ามีแบบ เนี่ยที่ปิดกันน้ำเงี้ยก็ยังยังไงดูก็ทำมาเพื่อกันน้ำแต่บริษัทกลับไม่เอาไปทำแบบมาตรฐาน ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยอันนี้มี ไอ พี ก็คือสามารถจุ่มน้ำและใช้ได้เลยผมจะขอยกรีวิวต่างประเทศมาพูดในคลิปนี้ด้วยนะครับสัญญาณอินเตอร์คอมมันจะเป็นสองแบบใช่ไหมอันนี้ ดี เอ็ม ซี อันนี้ Mass Intercom ความห่างของเขาที่เขาทดสอบกันน่ะแบบใช้ในชีวิตประจำวันก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย เมตร ประมาณนี้ ไม่ได้แบบไม่ได้ตรงตามที่ตัวบริษัทเขาเคลมมาที่แบบเป็นหลักกิโลอ่ะอ้อข้อดีของนี้มันเป็น Mass Intercom แบบไม่จำกัดนะก็คือสามารถแบบว่าเราใครใช้อินเตอร์คอมก็สามารถ mass เข้ามาจอยเข้ามาพูดกันได้เลยไม่รู้จะเรียกข้อดีไหมถ้าเกิดแบบเราเราขับรถอยู่แล้วเราเปิด mass intercom แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรมั่วๆเข้ามาอย่างนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียก็ได้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันข้อดีอาจจะแบบเชื่อมต่อง่ายข้อเสียอาจจะแบบไม่ private แต่มันตั้งกลุ่มไอ้นี่ได้นะตั้ง channel ของ intercom ได้อะแล้วก็ไปกันต่อนะผมตรงที่อินเตอร์คอมกับแบรนด์อื่นนะปกติ Sena มันจะได้เครื่องนึงอยู่แล้วแบบอินเตอร์คอมกับแบรนด์อื่นๆนะแล้วก็อินเตอร์คอมธรรมดาผมเห็นน่าจะได้สองสล็อตมั้งอินเตอร์คอมกับ Sena ด้วยกันนะแบบสมมติอินเตอร์คอมกับพวก ยี่สิบ เอส หรืออะไรเงี้ยน่าจะได้สองช่องเพราะว่าพวกนั้นจะไม่มีระบบ mass ใช่ไหมเราก็ต้องอินเตอร์คอมแบบบลูทูธอินเตอร์คอมธรรมดามันก็จะได้แบบสองตัวเงี้ยจากแต่ก่อนที่ได้ประมาณแปดตัวอันนั้นมันเป็นระบบเก่าไงอันนี้เขาเปลี่ยนใหม่ก็เหลือสองตัวแล้วก็ยัดระบบ mass มาแทนอ่ะมันก็แลกแลกแลกกันไปอ่ะเออเอออินเตอร์คอมของ Cardo มันก็จะเป็นสองระบบเนาะ ดี เอ็ม ซี กับระบบอินเตอร์คอมธรรมดา pair ได้สอง สอง สองตัวอินเตอร์คอมธรรมดา แต่ไม่รู้ว่า pair ใส่แบรนด์อื่นอ่ะ pair ได้สองตัวด้วยเหมือนกันหรือเปล่าแต่ผมเห็นว่าในแอปอ่ะมันมีช่องสล็อตให้อินเตอร์คอมอยู่สอง สอง สองตัวเทียบกันก็จะไซส์ก็ต่างกันเลยน้ำหนักก็นั่นแหละฮะน้ำหนักก็ ตามระเบียบอะหนักกว่าอยู่แล้วล่ะฐานก็หนักอันนี้เบากว่าเรื่องแบตเขาเคลมว่าอยู่ได้ประมาณสิบสามชั่วโมงแบบพูดอินเตอร์คอมตลอดเวลาอะไรประมาณนั้น แต่ผมก็ใช้ไม่ถึงหรอกเราออกทริปกันมากสุดก็คง ห้าหก ชั่วโมงไม่ได้ไปไกลถ้าเกิดมากสุดก็คงแปดชั่วโมงเราก็พักเหนื่อยพักงอนกันแล้วอ่ะคงไม่มีใครขับแบบหามรุ่งหามค่ำอาจจะมีแต่ไม่ใช่ผมแน่นอน <laughs> ก็คือเรื่องแบตเนี่ยผมไม่ได้เกี่ยงอยู่แล้วมันก็ใช้ได้ทั้งคู่แหละ แล้วก็ไอ้เรื่องของการใส่การถอดอ่ะผมรู้สึกว่าสองตัวนี้ก็ไม่ได้กินอะไรกันมากหรอกเนี่ยตอนใส่ก็ ใส่เข้าไป จึ๊ก กดนิดนึงตอนถอดก็กดตึ๊กแล้วมันก็หลุดก็คือถ้าแบบตอนเราขับรถแรงๆเนี่ยแล้วถ้าเกิดแบบมันเผลอมันหลุดออกอย่างนี้นะมันก็ยังไม่หลุดนะเพราะว่ามันมันเป็นแง่งแบบเสียบลงไปไงเพราะรถเราวิ่งไปข้างหน้าใช่ไหมมันก็ต้องดันไปข้างหลังมันก็ไม่หลุดนะมันก็จะแค่ตอนนั้นเราก็จะรู้ตัวแล้วแหละเพราะขั้วทางเอ่อขั้วมันไม่ได้สัมผัสกันเสียงมันจะหายไปเนี่ยก็คือเราสามารถแบบ วางเงี้ย แล้วก็ปล่อย มันก็คือเข้าไปแล้ว อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งคลิปต่างประเทศเขาทดสอบนะครับว่าไอตอน ดึงอ่ะแบบว่าต้องใช้แรงเท่าไหร่ถึงจะดึงอันนี้หลุดอ่ะอันนี้มันรองรับได้ประมาณสิบกิโลนะแบบอารมณ์แบบต้องมีแรงดึงสิบกิโลอ่ะถึงจะหลุดออกไปแต่ของ Sena มันมันเขาเรียกอะไรเขาดึงจนโต๊ะมันโยกอ่ะมันก็ยังไม่หลุดนะอันนั้นก็ถ้าเกิดคนซีเรียสเรื่องกลัวมันหลุดจริงๆอ่ะ Sena น่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับผม เนี่ยตอนตอนถอดก็จะเป็นเอานิ้ว นิ้วโป้งเนี่ยดันไอ้ กดตรงเงี้ยงนี้ไปแล้วก็เอานิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางอะไรก็ได้ กดปุ๊บแล้วก็ดันมาข้างหน้ามันก็จะหลุดแล้วนะ แล้วตอนใส่ก็ เนี่ย ถอดปุ๊บ ตอนใส่ เออมันก็เข้าไปเลยประมาณนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของ interface หน้าแอปพลิเคชันของมันดีกว่าซึ่งตัว interface ของแอปพลิเคชันของ Cardo ผมชอบกว่า Sena นะผมรู้สึกแบบว่ามันใช้งานง่ายแบบเราสามารถอัพเฟิร์มแวร์ของตัวเครื่องผ่านโทรศัพท์ได้เลยไม่ต้องไปเสียบสาย ก็คือดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันได้เลยเนี่ยมันจะมีอินเตอร์คอมอยู่สองสล็อตเห็นไหมอ่ะแล้วก็จะมีให้ปรับโปรไฟล์เสียงใช่ไหมสามโปรไฟล์จาก เจ บี แอล แต่มันใช้งานง่ายฮะรู้สึกใช้งานง่ายแล้วก็คำสั่งเสียงอ่ะเห็นไหมเอที่มันจะมีสเปคเรื่องของอ่า voice command อ่ะคือผมใช้แล้วผมรู้สึกชอบตรงนี้มากชอบตรงคำสั่งเสียงมากเดี๋ยวผมลองแบบใส่แล้วลองไอ้นี่ดู Hey Cardo Music Off อ่ะเห็นไหม อันนี้อันนี้ผมเข้ามาในหน้าวิทยุรอนะแต่จริงๆมันไม่ต้องเข้าก็ได้แหละ Hey Cardo Radio on รันของมันเองเลย Hey Cardo Radio off อ่ะเห็นไหมดับไปแล้ววันก่อนผมลองลองแบบพูดแบบสำเนียงไทยเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองให้ดู อันนี้เพลงมันไม่ได้เล่นอยู่นะนี่นี่เพลงไม่ได้เล่นอยู่ Hey Cardo Music on เห็นไหม <laughs> เห็นไหมมันเล่นได้อยู่นะ Hey Cardo Music off นี่ดับไปแล้วนะเนี่ยเห็นไหมดับไปแล้ว เห็นไหม เขาอันนี้ผมโคตรชอบเลยแบบ ไอเขาเรียกอะไรไอเส้นมันไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นนะแบบมันเป็น natural อ่ะแบบเขาบอกว่ามันปรับแบบใช้ให้ได้เยอะขึ้นอ่ะไม่แบบคำ command ไม่ต้องเป๊ะขนาดนั้นอ่ะ ก็นี่มันจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตอนเราขับรถอย่างเงี้ย บางทีเราแบบปล่อยปล่อยมือจากแฮนด์ไม่ได้เราก็ใช้คำสั่งเสียงอย่างตอนผมอินเตอร์คอมอย่างเงี้ยแบบจังหวะขับเร็วๆอ่ะผมแบบรำคาญเสียงอินเตอร์คอมอ่ะแบบไม่อยากคุยกับใครแล้วผมว่า Hey Cardo end intercom มันก็ปิดของมันไปเลย อันนี้ชอบมากชอบตรงแอปพลิเคชันมันมาก เดี๋ยวเราไปดู เอ้ยแอปพลิเคชันหน้า interface มันก็จะบอกสถานะแบตด้วยนะ บอกนู่นบอกนี่ ต้องบอกก่อนว่าของ Sena ผมไม่ได้ใส่หมวกไว้นะ ก็อาจจะแบบไม่ได้เห็นว่าผมไอ้นี่ แต่เดี๋ยวลอง test ให้ดู เปิดมาก็จะ hello เปิดมาของ Cardo มันจะทึงถึงถึงอะไรสักอย่างเนี่ยเราจำไม่ได้แล้ว นี่โอเค นี่ก็จะบอกสถานะเหมือนกันเลย หน้า interface ก็จะขาวๆต่างกันลิบลับ หน้าตั้งค่าของ Sena ก็จะน้อยกว่าของ Cardo นะ มีแบบแค่นี้เอง เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้ละ ก็จะมี driver setting แล้วก็จะมี firmware update ซึ่งก็ต้องใช้สาย ผมยังไม่ได้อัปเดตเลย อ่าแล้วก็มีอ่าให้ setting เสียงนะผม ก็จะมีพวกปรับ speaker ปรับ audio equalizer แล้วก็มี smart control ก็คือขับเร็วๆ แล้วแบบเพิ่มเสียงเอง อันนี้ผมไม่ค่อยชอบใช้เท่าไหร่ ทั้งทั้งของ สองตัวเลยแม่งมั่ว ซึ่งอันนี้มันก็มีให้ปรับเยอะเหมือนกันนะผมว่าในเนี้ย มีพวกให้ตั้งค่าเยอะเหมือนกันนะไอเรื่องของ setting เสียงอะ เดี๋ยวผมลองดูว่าเสียงมันจะเล่นไหม แบบไม่ได้กดอะไรเลยนะ เพราะว่าของ Cardo มันก็ไม่ได้กดอะไรเหมือนกัน Hey Sena play music อ่ะ มาเหมือนกันนะ เล่นเหมือนกัน อืม เล่นเหมือนกัน เล่นเหมือนกัน ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมลองแบบสำเนียงแบบไทยๆเลยนะ มันต้องใช้คำว่าอะไร Hey Sena stop music อ่ะดับอยู่นะ เห็นไหม ดับไปแล้ว สำเนียงไทยเลย ใช้ได้นะ อันนี้ผมเพิ่ง ผมก็เพิ่งลองเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็มีให้ตั้งพวกเอ่อเบอร์โทร audio เอฟ เอ็ม ก็มีเหมือนกัน ตั้งได้เหมือนกัน คล้ายๆกันนะหน้า interface แต่ข้อเสียอย่างเดียวของมันก็คือ เวลาเราจะอัพเฟิร์มแวร์เราเราต้องใช้สายไง ซึ่งผมรู้สึกว่ามันยุ่งยากอะแล้วก็แบบแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะทำนะ ถ้ามันทำเนี่ยผมจะเลือกใช้มันเป็นเป็นหลักเลยก็คือเรื่องของกันน้ำอ่ะก็คือเมืองไทยอะเนาะประเทศไทยเราไม่รู้ว่าเราขับไปไหนฝนจะตกเมื่อไหร่อ่ะหน้าหนาวแม่งยังฝนตกหน้าร้อนบางทีแม่งก็ฝนตก เห็นเขาชอบบอกว่าแบบบางทีมันขับขับไปบางคนโชคร้ายหน่อยขับขับไปพัง ซึ่งผมรู้สึกว่าไม่โอเคกับมันเท่าไหร่ เดี๋ยวต่อไปผมจะลองให้ฟังเสียงนะฮะว่าเวลาเสียงของแต่ละตัวออกจากหมวกเนี่ยมันเป็นยังไงเดี๋ยวจะเปิดสุดเลยนะแล้วผมจะวางตำแหน่งไมค์เหมือนกันหมดแล้วก็วางตำแหน่งหมวกให้เหมือนกันเลยโอเคเดี๋ยวลองลองไปฟังเสียงจาก ตัวของลำโพงแต่ละตัวกันครับ โอเคฮะเป็นไงบ้างฮะกับการได้ลอง test เสียงของแต่ละตัวผมว่าผมน่าจะ test เสียงผิดเลยตั้งแต่เสียงมันค่อนข้างเบาเนาะ เดี๋ยวผมจะเอามาลำโพงมาจ่อเลยทีนี้แต่ต้องบอกก่อนนะว่าลำโพงตัวนี้เป็นลำโพง เอช ดี ธรรม เอช ดี ธรรมดานะของ Sena มันสามารถอัพเป็นพวก เจ บี แอล กับ Harmageddon ได้นะอย่าลืมนะ เพราะว่าถ้าเกิดอัพแล้วคุณภาพเสียงก็คนละเรื่องเหมือนกันในขณะเรากำลังนั่งแกะกันนะผมจะพูดถึงตอนที่ตอนขับรถอะผมใช้ลองมันใช้มันอัดเสียงดูไม่รู้ว่าเสียงที่ คุณภาพเสียงเนี่ยจากมันเนี่ยจะดีหรือเปล่านะก็คือยังไม่ได้ลองฟังเลย ก็เดี๋ยวลองขึ้นอินเสิร์ตฮะให้ทุกคนไปลองฟังดู
อันนี้จะเป็นการอัดเสียงจากตัว Sena ห้าสิบ เอส นะครับ ตอนเปิดอ่าเปิดชิล อันนี้ขับอยู่ที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ นะ เปิดชิลอยู่ เป็นไงเสียงลดเสียงรบกวนดีไหม ผมดูจากเกณฑ์บันทึกเสียงเลยค่อนข้างโอเคนะ มันแบบว่าเป็นเส้นตรงแล้วก็เก็บแค่คำพูดเราอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะลองเอ่อ เขาเรียกอะไรปิดชิลลงดู โอเค ปิดชิลแล้ว ไม่รู้ว่าเสียงมีความต่างจากตอนเปิดชิลมากน้อยแค่ไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปดูของ Cardo packtalkedge บ้างว่า ตัวตัดเสียงรบกวนเนี่ย มันจะเป็นยังไงอ้อบอกก่อนนะครับผมผมใช้แค่ไมค์อ่อนนะครับ เพราะว่าหมวกของผมมันเป็น full face
อันนี้เป็นไงบ้างฮะ อยู่ที่ความเร็วประมาณ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ตอนเปิดชิลนะฮะ ที่พูดมาตั้งแต่ต้นเลย เดี๋ยวจะลองปิดชิลดูนะฮะ นี่ปิดชิลแล้วนะครับผม เป็นไงบ้างฮะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
โอเค เป็นไงกันบ้างฮะ หลังจากได้ลองฟังเสียง โอเค หลังจากที่เราได้ลองฟังเสียงลองแบบ ดูอะไรหลายๆอย่างของแต่ละตัวนะ เราก็มาสรุปว่าสรุปแล้วเนี่ยผมเนี่ยตัวผมเองเนี่ยหลังจากที่ลองใช้ไม่นานเท่าไหร่หรอก แล้วสรุปแล้วชอบตัวไหน ผมต้องบอกเลยว่าผมถ้าเรื่องเสียงชอบ Sena รูปร่างชอบ Sena แอปพลิเคชันการทำงานของตัวแอปตัวเฟิร์มแวร์ชอบ Cardo เพราะว่ามันง่ายสามารถอัพเฟิร์มแวร์ผ่านโทรศัพท์ได้เลย ไม่ต้องไปเสียบสาย Sena ต้องไปเสียบสายไม่รู้ทำไมเหมือนกันทำไมเขาไม่ทำให้มันง่าย เรื่องของตัวแบบ อะไรเขาเรียกใส่อะตอนใส่อะผมให้เสมอกันไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบแม่ลงแม่เหล็กเท่าไหร่ แล้วก็เหตุผลสำคัญที่ ตัดสินใจก็คือความอุ่นใจตอนใช้งานก็คือเราก็ไม่รู้ว่าเราขับขับไปเนี่ยในออกทริปแต่ละทีเราขับขับไปใช่ไหมฝนมันจะตกเมื่อไหร่ตกหนักตกแรงก็ไม่รู้มันสามารถอยู่กับเรายันจบทริปได้ผมก็เลือกความอุ่นใจโดยการ ตัดปัญหาก็คือใช้ Cardo ไปซะเพราะอย่างน้อยแบรนด์เขาก็เคลมว่ามันกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมล่ะสุดท้ายผมก็เลือกใช้ Cardo เพราะว่าผมก็เห็น กระทู้ใน Reddit ของต่างประเทศนะมันอ่านว่า Reddit มั้ง ก็คือเขาบอกว่าทั้งสองตัวนี้จริงๆคุณภาพเสียงก็ไม่ต่างกันเยอะอันนี้ผมเห็นด้วยคุณภาพเสียงไม่ต่างกันเยอะถึงต่อผมจะบอกว่าชอบของ Sena มากกว่าก็เถอะผมคิดว่าเหตุผลหนึ่งมันก็อาจจะเป็นที่หมวกอันนั้นผมก็เลยตัดเรื่องเสียงไปซะเยอะมากเพราะผมไม่ได้โฟกัสเท่าไหร่และเหตุผลที่เขาบอกก็คือไม่ว่าจะใช้แบรนด์ไหนก็คือดูคนรอบข้างก็คือกลุ่มเราอ่ะใช้อะไรเป็นหลักมันจะใช้งานง่ายก็ต่อเมื่อกลุ่มเราอ่ะใช้อะไรเป็นหลักผมก็สัมผัสได้ตอนนั้นผมผมมี Sena แรกๆแต่คนซ้อนเนี่ยผมยังใช้อ่า Vimoto อยู่เลยแล้วผมรู้สึกว่ากว่าเราจะแบบเขาเรียกอินเตอร์คอมกันได้อ่ะมันใช้เวลามากเลยนะกว่าจะอินเตอร์คอมหากันแบบผมต้องออกทริปไปสักมัน ยี่สิบสามสิบ โลกว่าแบบอินเตอร์คอมมันจะจูนกลับมาจูนกันติดอ่ะคือมันยากมากอ่ะแต่พอแบบตอนนั้นลองใช้ Sena ด้วยกันกดจึ๊กหนึ่ง ติดเลยแบบ คอหาก็ได้ตอนนั้นก็ออกทริปก็ใช้ Cardo ด้วยกันก็กดจึ๊กหนึ่งก็ติดเลยนั่นนะคือเหตุผลสำคัญที่ผมอยากให้ทุกคนมองก็คือเพื่อนเราใช้อะไรเราควรจะใช้แบรนด์นั้นตามโอเคครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็น่าจะมีเท่านี้แหละผมก็ว่าผมก็พูดไปเยอะเหมือนกันนะใครที่ใช้อะไรอยู่ช่วยลงไปคอมเมนต์หน่อยว่าผมใช้ตัวนี้ตัวนี้เราใช้พี่ใช้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยู่แบบมีปัญหาที่เจอหรือแบบประสบการณ์ดีๆที่เจอกับมันเนี่ยเป็นยังไงเพื่อให้คนอื่นเนี่ยมาอ่านแล้วเหมือนช่วยเขาตัดสินใจหน่อยว่าสุดท้ายแล้วเขาควรเลือกใช้อะไรอ่ะก็สุดท้ายแล้วครับก็คงจะจบคลิปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าจะเป็นทริปอะไรจะเป็นจังหวัดไหน เจอกันครับผมบ๊ายบาย